ออกแบบมัสคอตโลโก้น่ารักน่ารัก แบบนี้ ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปจ้างใคร ทำได้อย่างไร คลิปนี้ผมจะบอกให้ครับ กับ AI Trick
สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกคน พบกับ AI Super User กันอีกแล้วนะครับ กับเทคนิคดีๆ ความรู้เด็ดๆ ของการใช้ AI มาเรียนรู้วิธีการใช้ AI เป็นเครื่องมือในการช่วยทำงานต่างๆ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพอีกหลายสิบเท่า
คนที่จะแย่งงานเราไปไม่ใช่ AI แต่เป็นคนที่ใช้ AI เป็นต่างหาก มาเริ่มเรียนรู้วิธีการใช้งาน AI กันเลย
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ เรามาทำความรู้จักกับโลโก้กันก่อน โลโก้คือเครื่องหมายหรือตราสัญลักษณ์ โลโก้ที่ดีจะต้องออกแบบให้สอดคล้องกับแบรนด์ มีเอกลักษณ์ของตัวเองและเหมาะสมกับภาพลักษณ์ของแบรนด์ จดจำได้ง่าย สามารถนำไปอยู่ในผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้ง่าย โลโก้นั้นมีอยู่หลายประเภทยกตัวอย่างเช่น Letter Mark เหมาะกับแบรนด์ที่มีชื่อยาวและต้องการย่อให้สั้นลง โดยใช้อักษรย่อมาประกอบเป็นชื่อใหม่ โดยเน้นออกแบบให้ตัวอักษรมีลักษณะพิเศษ ต่างจากตัวอักษรทั่วไป เพื่อเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์และเพิ่มการจดจำ Wordmark เป็นการใช้ชื่อแบรนด์มาทำเป็นโลโก้เลย โดยชื่อแบรนด์มักจะสั้น ไม่จำเป็นว่าชื่อจะต้องมีความหมาย แต่จะเน้นการออกแบบตัวอักษรให้มีความโดดเด่น เพื่อให้มีเอกลักษณ์และจดจำได้ง่าย Pictorial Mark เป็นโลโก้ที่เอารูปสิ่งของมาเป็นตัวแทนของแบรนด์ ไม่มีตัวอักษรประกอบ ออกแบบให้มีจุดสังเกตที่แตกต่างสามารถจดจำได้ง่าย รูปที่นำมาใช้จะสื่อถึงแบรนด์ได้เป็นอย่างดี Abstract Logo โลโก้ที่นำเอาสัญลักษณ์ของสิ่งต่างๆ มาออกแบบให้เป็นรูปใหม่ในเชิงสัญลักษณ์ ด้วยการออกแบบรูปร่างสีและลายเส้นที่มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร Emblem โลโก้ที่เป็นตราสัญลักษณ์ มักมีกรอบวงกลมสี่เหลี่ยมหรือรูปโล่ประกอบด้วยรูปภาพและตัวอักษรที่ซับซ้อน สื่อถึงความมั่นคงหนักแน่นสุขุมและคลาสสิก Mascot Logo เป็นโลโก้ที่ใช้ตัวการ์ตูนมาเป็นตัวแทนของแบรนด์ เพื่อให้เข้าถึงง่าย มักใช้กับแบรนด์ที่มีความขี้เล่น สนุกสนาน โดยโจทย์ในวันนี้ ผมจะสร้างโลโก้ให้ร้านอาหารของผมเอง เป็นร้านที่เน้นเมนูประเภทสลัด ไม่ได้เน้นเรื่องสุขภาพมากนัก แต่อยากจะให้ลูกค้าได้กินเมนูผักที่อร่อย และไม่น่าเบื่อไม่จำเจ ชื่อว่า Baby Salad เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลย ใช้คำสั่ง Imagine Prompt a mascot of a baby green oak lettuce Simple Vector Q Cartoon ใช้คำสั่งขีดขีด Q 2 เพื่อกำหนดให้ MidJourney สร้างภาพที่มีคุณภาพสูงสุด เอาละมาลองดูกัน โอเค ใช้ได้ น่ารักดี ผมชอบตัวที่2 Upscale ตัวที่2แต่อยากให้ดู baby มากกว่านี้อีกสักหน่อย เดี๋ยวลองปรับคำสั่งใหม่ A cute baby green oak ladies cartoon with big leaf Kawaii punk Cute cartoon character Happy mood เอาละมาลองดูกัน โอเค ใช้ได้ น่ารักดี ผมชอบตัวที่2 Upscale ตัวที่2โอเค ตอนนี้เราน่าจะได้ต้นแบบที่ชอบแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้ภาพนี้เป็นภาพอ้างอิง แล้วให้ MidJourney สร้างภาพที่คล้ายๆกันออกมาหลายๆแบบ มาให้เราเลือก Copy Link รูปภาพนี้มาเพิ่มในคำสั่งเดิม แบบนี้ แล้วใช้คำสั่ง image weight --iw2 เพื่อกำหนดให้ MidJourney อ้างอิงรูปภาพต้นฉบับให้มากที่สุด เอาละมาลองดูกัน น่ารักดี ชอบมาก แต่เดี๋ยวเราจะลองสร้างออกมาหลายๆแบบก่อน กดปุ่ม Rolling ลองอีกที ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าเราได้แบบที่ชอบ โอเค ผมชอบอันนี้ กด Upscale โอเค ตอนนี้เราได้รูปมัสคอตมาแล้ว ต่อไป เราจะสร้างเป็นโลโก้ โดยใช้โปรแกรม Canva เปิดเว็บไซต์ canva.com ค้นหาคำว่า โลโก้ จะเจอโลโก้มากมายให้เราเลือกใช้ ลองเลือกอันที่ชอบดู อันนี้น่าสนใจ อันนี้ก็น่าสนใจ ผมชอบอันนี้ กดเข้าไปดู เดี๋ยวเราจะเอามัสคอตของเรา ไปแทนที่คนในรูปนี้ กดอัปโหลดภาพ คลิกลากมาวางไว้ ลบพื้นหลังสีขาวออก โดยใช้เครื่องมือของ Canva กด Edit Photo เลือก BG Remover เครื่องมือลบพื้นหลังของแคนว่า ยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ ยังมีเงาเหลืออยู่ตรงพื้นอยู่เลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวใช้เครื่องมืออีกตัวดีกว่า Adobe Background Remover ผมใส่ลิงก์ไว้ในช่องรายละเอียดให้แล้วนะครับ อัปโหลดภาพของเรา เรียบร้อย ดาวน์โหลดภาพเก็บเอาไว้ เรียบร้อย กลับมาที่แคนว่า ลบรูปเก่าออก แล้วอัพรูปใหม่เข้าไปแทน คลิกลากมาวางไว้ จัดตำแหน่งให้เหมาะสม ลบต้นแบบออก จัดตำแหน่งให้เหมาะสม เปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีขาว แก้ไขชื่อเป็นสีดำ วาดวงกลมที่อยู่ด้านหลังขึ้นมาใหม่ วงกลมยังไม่สวยเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปหาดีไซน์มาใช้เพิ่มเติมดีกว่า อันนี้ดี อันนี้ก็ดี อันนี้น่าสนใจ โอเคเอาวงกลมอันนี้ กดเข้าไปดู เลือกทั้งหมด Copy กลับไปที่หน้าโลโก้ของเรา เพิ่มหน้าใหม่ วางลงไป เอาสองอันนี้มารวมกัน จัดกลุ่ม เปลี่ยนสี ลบออก ย้ายไปด้านหน้า จัดให้เหมาะสม ย้ายตัวหนังสือมาไว้ด้านล่าง ทำให้ตัวหนังสือโค้งไปอีกด้านหนึ่ง ย้ายตัวหนังสือมาไว้ด้านล่าง ปรับความโค้งให้เหมาะสม หมุนเอามาไว้ตรงกลางดีกว่า ฟอนต์อันนี้ก็สวย เปลี่ยนข้อความเป็น Baby Salad ใช้ตัวพิมพ์เล็กดีกว่า จัดให้เหมาะสม โอเคเสร็จเรียบร้อย กดดาวน์โหลด เอาขนาดใหญ่สุดไปเลย เลือกพื้นหลังโปร่งใส กดดาวน์โหลด เรียบร้อย ตอนนี้เราได้โลโก้พร้อมใช้งานแล้ว แต่ว่าผมจะทำเป็นสติกเกอร์แปะสินค้าด้วย เลยต้องตัดกรอบพื้นหลังสีขาวเพิ่มอีกหน่อย ใช้โปรแกรม Photoshop เปิดไฟล์โลโก้ของเราขึ้นมา สร้างเลเยอร์ใหม่ เทสีแดงลงไป เราจะเห็นพื้นที่เป็นสีขาว และพื้นที่ยังว่างอยู่ ใช้เครื่องมือ Magic Wand เลือกบริเวณที่โปร่งใส Select Invert เลือกพื้นที่ตรงข้าม Select Modify Expand เอาสัก 10 บริเวณที่เลือกจะขยายออกไป 10 พิกเซล ไม่พอขยายออกไปอีกสักหน่อย ทำเหมือนเดิม โอเคทีนี้ทำให้บริเวณที่เลือกโค้งมนมากขึ้น Select Modify Smooth 10 พิกเซล ทีนี้บริเวณที่เป็นช่องว่าง ใช้เครื่องมือ Lasso Tool กดชิปค้างไว้เป็นเครื่องหมายบวก เพื่อรวม Selection เข้าด้วยกัน สร้างเลเยอร์ใหม่ เทสีขาวลงไป เรียบร้อย ลบเลเยอร์สีแดง ทำการเซฟรูปภาพ เลือกไฟล์ Save for Web เรียบร้อย ได้โลโก้ที่มีกรอบพื้นหลังสีขาวมาแล้ว เอาไปทำเป็นสติกเกอร์ได้ แถมอีกนิดหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการปรับแต่งเพิ่มเติม หรือต้องการใช้โลโก้ไปทำเป็นภาพขนาดใหญ่ เราสามารถใช้ AI แปลงจากไฟล์รูปภาพไปเป็นเวกเตอร์ได้ง่ายมากๆ โดยเข้าไปที่เว็บ vectorizer.ai อัปโหลดไฟล์รูปภาพโลโก้ของเราลงไป crop รูปให้พอดี กดโอเค กดดาวน์โหลด เราจะได้ไฟล์นามสกุล SVG ออกมา ลองเปิดไฟล์ในโปรแกรม Illustrator เพียงมี skill การใช้โปรแกรม Illustrator อีกเล็กน้อย เราก็จะสามารถปรับแต่งแก้ไขจุดต่างๆ ได้ตามใจชอบเลย ผมก็เพิ่งหัดใช้ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ ลองฝึกดูกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ลองเอาไปฝึกทำกันดูนะครับ ไม่ยากเลย สร้างโลโก้ด้วยตัวเองได้แบบง่ายๆเลย ใครมีความคิดเห็นอย่างไร กระหน่ำคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน วันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ